น้ำไปวะ น้ำผู้ใดวะ
ระวังตรงต้นมะพร้าวนะลูก มันเป็น ทางลงหลุมไปเลย ไอ้พวกตัวเล็กๆอ่ะ ไอ้เจ๋งดูหมอกด้วยตรงต้นมะพร้าวนะลูก กลางตัวกลางแขนแบบเนี้ยลูกกลางแขนแบบเนี้ย ค่อยๆลงค่อยๆลง ลงไปเหยียบมะพร้าวนะ ลงไปเหยียบมะพร้าวนะ ลงไปเหยียบมะพร้าวให้ได้นะ เออ เลยกางแขนแบบนี้เออกางแขนแล้วก็
ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป
ตาหยงกางแขนตาหยงกางแขนลูก
อายุแกได้ไว้จะพอดี
กางแขนตึงๆ
พอถึงอารมณ์มาแต่งอกเยื้องกายอย่าชักเราเรียงลายไม้ที่ดูของดี พอลมหนาวเอาพัดมายามราตรี
ค่อยๆค่อยๆ
ยายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิต
มามิถือแล้วใช่ไหม
ยายแหลมนานา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ
มามิไปแถวนู้นสิ
ฟังแกเล่าความหลังยัง